สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยชาวโลกทั้งหลายนะครับ รวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับ นะครับ มีธุระด่วน <laughs> มีธุระด่วนบางประการ นะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 15 สิงหาคม 2567 นะครับ สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไร เริ่มใบที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 7 8 9 10 ใบแรก High Priestess ไพ่หมอดูใบที่ 2 รองจาก Magician High Priestess นะครับ สถานการณ์โดยทั่วไปคือเอาแน่เอานอนไม่ได้ อารมณ์ยังเหมือนแบบวิงเวียงนะครับ วิงเวียง อ้าวใบที่ 2 The Fool The Fool ยังมีความบันเทิงอยู่ถึงจะวิงเวียง <laughs> อ้าวใบที่ 3 ไพ่พระ ได้ไพ่ใหญ่ 3 ใบเลย 4 ใบเลย ความรักมีปัญหา <laughs> เห็นแล้วรู้เลยไพ่ตึกด้วย 1 เหรียญ 2 ถ้วย 7 เหรียญ แล้วก็ ควีนเหรียญนะครับ มองดูตามภาพ การเงินดีนะครับ การเงินดีไม่ว่าจะงานประจำงานอิสระ ยิ่งงานอิสระนะครับ งานอิสระงานค้าขาย ถือว่าดี High Priest งานที่ออกจากมันสมองนะครับ อาชีพของเขาว่า High Priest มันคืออะไรอะ High Priest อันแรกเนี่ยอาชีพของ High Priest คือดีไซเนอร์นักออกแบบนะตกแต่งออกแบบภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละใช่นะครับนอกความหมายหลักเป็นไพ่หมอดูตัวที่ 2 ด้วยนะครับ นั่นคือเซนส์และสัมผัสนะครับ ถ้ามันขึ้นสถานการณ์อ่ะ เหมือนท่านรู้ว่าจะเกิดอะไรเหมือนท่านรู้ว่าจะเกิดอะไร แล้วท่านจะต้องทำอย่างไร นะครับ แต่ผมก็จะบอกตามไพ่นะตามเป็นเรื่องๆไปอ่ะมาดูไพ่เรื่องการงานนะครับมันไม่มีไพ่การงานขึ้นนะครับไม่ได้ว่าจะตกงานจะถูกไล่ออกหรืออะไรนะไม่ใช่นะครับไพ่งานมันขึ้นอย่างนี้ไม่มีไพ่งานขึ้นก็ดูที่ไพ่ใหญ่1 2 3 4 5ไพ่ใหญ่5ใบเนี้ยมันให้โชคเรื่องการงานหมดแหละนะครับ ตามสถิติของไพ่ยิปซีอ่ะตามสถิติอาจารย์ขุนทองเลยอาจารย์ขุนทองอสุนีเป็นคนบอกเลย ฝึกสอนผมมาเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้มันจะดีตรงไหนก็ดีตรงที่ว่าท่านทำอาชีพอะไรThe Fool ความบันเทิงทุกรูปแบบ High Priest อย่างที่บอกนะหมอดู ไม่หมดนางบงนางแบบ นางเอกนางร้ายได้หมด Lover คือไพ่เกี่ยวกับ อาชีพสวยๆงามๆล่อตายั่วใจอะไรประมาณแบบนี้ นะครับเพื่อให้ ลุ่มหลงอ่ะชวนให้ลุ่มหลงเห็นแล้วชวนลุ่มหลงไพ่พระขายเกี่ยว เครื่องบวชสังฆพงสังฆภัณฑ์ได้หมดทุกรูปแบบเป็นครูบาอาจารย์เป็น นักวิชาการเป็น ที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนี้นะครับไพ่ตึกเนี่ย เกี่ยวกับการซ่อมแซมทำประกันประกันทุกรูปแบบได้หมดขายอุปกรณ์วัสดุตกแต่งต่อเติมบ้าน ช่างตกแต่งบ้านบิวเบิลอะไรอะ renovate ว่าอะไรอะใช่หมดนะครับอันนั้นคือเรื่องการงานถ้ามีไพ่ใหญ่ขึ้นตั้ง5ใบอะครึ่งหนึ่งเข้าไปแล้วอะครึ่งหนึ่งของสถานการณ์ว่าไพ่ใหญ่ ดูว่าท่านทำอาชีพอะไรแต่การงานถือว่าดีนะครับมีไพ่ใหญ่ช่วยต่อมาเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกมี7เหรียญเนี่ยสบายแล้วเลข7มันคือเลขนำโชคนะครับ ควีนเหรียญนี่ก็คือมีเงินอยู่แล้วมากมายเยอะแยะด้วยนะครับ1เหรียญ1เหรียญก็ ไม่แน่นะอาจจะมีโชค1เหรียญขึ้นง้อมมาไพ่พระเนี่ย เรื่องหวย มันเคยมีคนถูกหวยนะครับเวลาขึ้นแบบนี้ มากน้อยไม่รู้แล้วแต่นะครับแล้วแต่จิต สมาธิ เลขนี้กูตามเลขนี้กูดังเลขนี้กูเอาเลขนี้กูแล้วแต่ท่าน แต่ความสุขผมอะถ้าคนมันจะถูกซื้อหาอะไรมันก็ถูก <laughs> เรื่องจริงชัดเจน นะครับต่อมาเรื่องความรักนะความรักมีปัญหาแน่มี8ถ้วยนะครับ หันหลังออกแล้วมี Lover ไพ่ชู้สาวแล้วมี High Priest ไพ่มีเก็บไพ่เมียน้อย ผัวเก็บผัวน้อยก็ใช่ ไพ่ตึก การทะเลาะเบาะแว้ง การกินแหนงแข่งใจกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรแบบเนี้ยเหมือนปั่นประสาทเนี่ยผมก็เพิ่งโดนปั่นประสาทมา ว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คนอื่นเขาว่าคุณคนนั้นเขาว่าคุณเป็นอย่างนั้นเขาว่าคุณเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือ สรุปรวมง่ายๆว่าทุกคนต้องการอะไรที่มัน 100% นะครับซึ่งแม่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมันต้องมีข้อเสีย โดยเฉพาะคนน่ะไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่าง นะครับ แต่เมื่อคนคนหนึ่งได้เป็นหัวหน้าได้เป็น ระดับคุม มีลูกน้องมีอะไรแบบเนี้ย นะครับเป็นเจ้าของบริษัทเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็จะอยากให้อาชีพตัวเองดีหรือองค์กรตัวเองดีหรือสิ่งที่ตัวเองดูแลมันดี 100% อะไรไม่ดีแล้วตัดอะไรไม่ดีตัดทิ้งอะไรดีไม่ตัดทิ้งไม่หาวิธีแก้ไข เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่มีวันได้เจอหรอก หาคนที่ไม่มีทิฏฐิอ่ะไม่มีวันเจอยังไงก็ไม่มีวันเจอนะครับนั่นคือเรื่อง อะไรอ่ะ <laughs> เรื่องความรัก เช่นกันนะครับคุณจะหาคนไม่มีทิฏฐิเลยคนที่เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างอ่ะไม่มีทางหรอก ไม่มีแน่นอนนะครับ หายาก <laughs> อ่ะนะครับต่อมานะครับต่อมา เรื่องของสุขภาพนะครับภัยตึกพลัดตกจากที่สูงอุบัติเหตุในการทำงานนะครับอุบัติเหตุจากการโดยสารเดินทางอุบัติเหตุจากการ ตกจากที่สูงอะไรเนี่ยคือระวังนะครับ ไฮพีทนี่อันนี้โรคซึมเศร้าไฮพีทก็ค่อนข้างจะแบบอารมณ์แปรปรวนนะครับแปรปรวน เกี่ยวกับ เพศสัมพันธ์ติดเชื้อประมาณแบบนี้นะครับนี่คือภาพรวมนะครับ The Fool ก็ซุ่มซ่าม ไพ่ความหมายบอกว่ารวมมามันดียิ่งมีไพ่ใหญ่แล้วมันดีนะครับปัญหาเรื่องของท่านผมมองแล้วก็คือความรักเนี่ยมาเจอคนรักใหม่แล้วเนี่ย เจออะไรที่มันยั่วกว่าที่มันดีกว่ามันก็คิดจะนอกใจแล้ว ไม่ได้ดิคิดนอกใจเดี๋ยวมันได้ยินต้องคิดในใจ <laughs> มันเริ่มคิดในใจแล้วกูจะมีคน มันเริ่มมีมือที่สามเข้ามาแล้วด้วยความลุ่มหลงนะครับ จริงๆความเบื่อหน่ายมันมีกันได้ทุกคู่แหละครับได้ทุกวันทุกเวลาด้วยนะครับถ้าคุณรักกันมั่นคงดีอะรักก็คือรักอะครับ ปัญหาความรักใครจะมารู้ดีกว่าคนสองคนที่เป็นคู่กันถูกไหมนะครับคุณจะอยู่ ด้วยกันไปจนตายหรือคุณจะจบกันด้วยขี้ปากชาวบ้าน มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะ นะครับ นะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำวันที่15สิงหาคม2567นะครับ ก็ไม่ต้อง ไปกังวลคิดอะไรมากกับไพ่ที่มันไม่ดีนะครับ มีไพ่พระขึ้นนั่นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนจะมาเตือนนะครับว่า สร้างบุญสร้างทานบ้างนะครับทำบุญทำทานทำอะไรบ้างนะ อย่าอะไรที่มัน เอาแต่อารมณ์ตัวเองอะเพราะว่ามันพังง่ายๆแล้วมันจะไม่คุ้มนะครับทุกครั้งที่จะมีการตัดสินใจต้องวัดนะครับว่ามันได้เปรียบหรือเสียเปรียบมันคุ้ม แค่ตอนช่วงแรกแล้วไป หายนะตอนช่วงหลังแม่งก็ไม่สมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ โปรดมีสตินะครับโปรดมีสติและตึงเครียดไพ่ The Fool ขึ้นมานั่นมันหมายความว่า คุณอาจจะไม่เคยได้พักผ่อนหย่อนใจจริงๆจังๆไม่ได้ปล่อยให้สังขารได้หาความสุขใส่ตัวบ้างนะครับ เนี่ยไพ่ The Fool มา หาความสุขใส่ตัวเองบ้าง อย่าทำแต่เพื่อคนอื่นโดยเฉพาะคนวันพฤหัสน่ะนิสัยโดยคนพฤหัสน่ะรู้ดีครับเพราะผมพี่สาวผมเกิดพฤหัสนะครับเป็นคนเหมือนครูบาอาจารย์อาจจะเจ้าระเบียบจุกจิกจุกจิกนู่นจุกจิกนี่อะไรแต่ว่ามีความปรารถนาดีเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ ชอบที่มีความช่วยเหลือคนเพราะนั้นคุณพฤหัสมักจะเสียเปรียบคนง่ายนะครับขี้อะไรวะขี้ใจน้อย ใจอ่อนขี้สงสารเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นภาพรวม ภาพรวมผมก็ตีความแบบกว้างๆนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เงี้ยเพราะนี้นี้นะครับ พอไพ่มันเปิดแล้วนะครับไพ่มันเปิดออกมาแล้วนะครับไพ่มันตีความหน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง หน้าไพ่หน้าเดียวมันตีความได้หลายเรื่องมาก ทุกเรื่องนะครับไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามมาทักทายกันมาตำหนิตีเตียอะไรก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ยินดีเสมอนะครับนะครับณโอกาสนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพและนับถือศรัทธา ช่วยชี้นำทางให้ท่านนะครับเดินทางในทางที่ถูกต้อง นะครับและเหมาะสมกับการดำเนินชีวิต ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ปลอดภัย จากภัยอันตรายต่างๆภัยอันตรายต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มากล้ำกลายมาห่างไกลอุบัติเหตุนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ มีสติปัญญาดีรอบรู้เท่าทันกับคนที่จะเข้ามาหรือจะหวังผลประโยชน์อะไรกับเรานะครับ แล้วก็รอบรู้ทุกเรื่อง ในการดำเนินชีวิต มีแสงแห่งบารมีนำทางให้ท่าน ขออัญเชิญพลังงานบริสุทธิ์ จากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆชั้นฟ้าทุกๆชั้นดิน โปรดประทานพลังงานบริสุทธิ์ให้แก่ผู้รับชม คลิปนี้ทุกท่านเพื่อปรับสมดุลให้สังขารปรับสมดุลให้กับสภาพจิต ให้ดีขึ้น ให้เหมาะสมนะครับให้สมดุลขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ